สวัสดีครับศักดา channel ครับ อ่ะ เหมือนเดิมพี่น้องหน้าบ้านเด้นี่ ครับเป็นรถหน่อยมาบ่ได้ครับ ต้องเอารถใหญ่ นี่ครับ ท่วมหนักเลยครับปีนี้ นี่ครับขยะลอยฟ่องเลย อ่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือหมู่บ้านซิตี้วิลเลจ อ้าวต้นไม้ลอยมาแต่ไสแล้วนี่ เดี๋ยวเก็บเข้าไปก่อนพี่น้องน้ำพัดมา โอ้ ไหลแห้งพร้อมไหม เก็บเข้ากันพี่น้อง น้ำพัดมา นี่ โอ้ น้ำไหลแรงไหลแรงไหลนี่หมดแล้ว อึบโอ้ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า อ๋อ นี่ยังอีก โอ้น้ำไหลแห้งขนาด ไปใส่น้อยเจ้าของบ้านเนี่ยเออ โอ้ลอยละลองเลยพี่น้อง คุณน่ะไปใส่ละเล็กน้อยสองตัวนั่นไปใส่ละ อ่ะ นี่บ้านน้องสาวครับ นี่ครับเรื่องน้ำไหลมาพี่น้อง น้ำคลองเด้นี่ อ่ะพี่น้องว่าเป็นไม้ตกปลาดีบ่นี่ นี่ครับ โอ้ อาการหนักครับพี่น้อง อ่ะ เรื่องครับหาจับปลาได้เลยพี่น้องเด้อ ครับ โอ้ เห็นบรรยากาศครับ ผมต้องเอากระบะเข้ามานะครับ รถเล็กเข้าไม่ได้ครับ หมดสิทธิ์ นะครับ ปุ่นขึ้นมา เออ เป็นทะเลเลยครับซิตี้วิลเลจ อ่ะ สู้ๆกันไปครับ แต่รถผมนี่ครับดูล้อกระบะเลยสูงไม่สูงครับดู ถึงกระไดอ่ะ <laughs> ถึงบันไดข้างนะครับ ครึ่งล้อเนี่ยเขาเรียก เขาเรียกท่วมล้อเนี่ยครับ ถึงเพลาอ่ะ <laughs> ท่วมถึงเพลาพี่น้อง โอ้ แน่นอน นี่ครับฝนยังกระนำลงมาอยู่พี่เด้อ ถังขยะถังขยะลอยละล่อง นี่ครับหน้าบ้าน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ภายในบ้านผมครับ ครึ่งเข้ามาครึ่งหนึ่งครับดู นี่ในบ้านเนี่ยนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เข้ามาใน นี่เลย โอ้ เบิ่งครับ กระหน่ำเลย น้ำก็รั่ว โอเคครับ นี่แหละผลดีครับเฮาเฮ็ดหน้าบ้านไว้มันก็เวลาฝนตกก็บ่เปียกครับ เอาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนโดยการ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะสู้ๆครับผมสวัสดีครับ